ครับ พี่ๆน้องๆนะครับ นี่ เอาหลวงพ่อสุดมาแบ่งปันกันครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะครับ สวยครับสวยสวยๆเลยครับนี่เลี่ยมกรอบทองไมคอนนะครับไม่ลอกไม่ดำลงยานะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เนื้อนวะเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ นี่ ใครชอบหลวงพ่อสุดก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ นี่ใครชอบหลวงพ่อสุดก็โทรมาได้เลยครับสวยๆเลยครับเนี่ย ขึ้นคอได้เลยครับ แขวนกับสร้อยทองก็เข้าครับขึ้นเลย หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ กดให้หน่อยนะครับ มีโค้ดตรงถังกติด้วยครับ เนื้อนวะนะครับสวยๆเลยครับ สวยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ เหมาพระบ้านมานะครับขอบคุณครับ